สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็พอดีมันมีกิจกรรมนะฮะจับโปเกมอนน้ำแข็งนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับ นี่นะฮะใครยังไม่เคยได้บ้างครับ นะครับพรุ่งนี้ก็วันที่เก้าธันวานะฮะเวลา สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะครับโปเกมอนน้ำแข็งนะฮะที่จะปรากฏตัวทีขึ้นในธรรมชาตินะครับ ยูกิวาราชิครับ แล้วก็วาจิคอลครับ นะฮะ สองตัวนี้ก็ตัวนี้เอาไป พี วี พี ได้อยู่นะครับเพราะว่าร่างที่เป็นตัวเมียเนี่ย จะกลายร่าง ตัวที่เป็นตัวเมียจะกลายร่างเป็นเป็นผีหิมะอ่านะฮะ นะก็เอาไป พี วี พี เก่งนะฮะส่วนคาจิคอนก็ พัฒนาร่างเอาไว้ตีบอสตียิมเล่นแล้วกันนะครับตัวที่น่าเก็บคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มี shiny ด้วยนะฮะแล้วก็โบนัสนะครับก็จะมีโอกาสเจอยูกิวาราชิสีแตกต่างมากขึ้น นะฮะ ฟีจิโอ ฟีจิโอฟีจิโอสีแตกต่างนะครับ ก็มีโอกาสเจอฟีจิโอนะครับ อ่าฟีจิโอเป็นตัวยังไงก็นี่ครับผมขึ้นรูปให้นะครับฟีจิโอนี่ตัวเป็นแบบนี้ นะครับก็คือไอตัวที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนี่แหละนะครับ เอ๊ะผมยังไม่มีเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี นะฮะคูณสองนะฮะจากการขว้างแบบได้ดีเยี่ยมแล้วก็สุดยอดนะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะครับก็คือหมุนเสา นะครับ หมุนเสาแล้วก็จะเน้นไปที่ความแม่นยำในการขว้างบอลนะครับแล้วรางวัลก็คือได้จับ ฟีจีโอ แล้วก็ลุ้น shiny นะครับ อ่าก็ ถ้าเป็นไปได้ก็หมุนเสาหลังสิบโมงแล้วกันนะครับนี่นะฮะก็จะได้ฟรีไอ้ quest พวกนี้นะครับ แล้วมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาตลอดอีเวนต์เลยจะเป็นงานวิจัยแบบสิบชุด ได้เจอฟีจีโอสี่สิบตัวโอ้โหสิบชุดเนี่ยนะก็คือคือแบบ พอทำงานวิจัยชุดแรกเสร็จมันก็จะวนมาอีกวนมาอีกสิบชุดครับไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน นะครับแล้วก็ยังมีงานวิจัยแบบเสียเงินด้วยนะฮะสอง ยู เอส สอง ยู เอส ก็ตกอยู่ น่าจะ หกสิบเจ็ดสิบ บาทประมาณเนี้ยนะอ่ะ ก็จะได้เจอ ฟี จี โอ เพิ่มอีกสี่สิบครั้งโอ้นะฮะ เพราะว่า ตัว ฟี จี โอ ไม่เกิดตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นต้องทำ quest ใครจะซื้อก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาลงว่า อ่า quest มีอะไรบ้างซื้อตั๋วมีอะไรบ้างนะครับก็ไปเล่นกัน ฟี จี โอ ตัวนี้ก็นะ ก็มาลุ้น shiny แหละครับมันเอาไปใช้อะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ที่น่าเก็บก็คือนี่ครับยูกิวาราชิ นะครับ เจ้าผีหนาวเขาปั้นสามเหลี่ยมนะฮะว่าไป นะครับ ตัวนี้เอาไป พี วี พี ได้นะตัวไอตัว ที่เป็นฟอร์สเลดนะครับตัวร่างสองเขา พี วี พี ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็เปิดตัวนะฮะ ตัวนี้ที่มี shiny นะครับพรุ่งนี้ก็หากันทำ quest อย่างเดียวนะครับถึงจะเจอไม่ปล่อยทั่วไป นะฮะสิบโมงถึงสองทุ่มนะฮะวันเดียวเท่านั้น นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาบอกถึงเรื่อง quest ต่างๆว่ามันจะมีอะไรนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscription ให้กันด้วยนะครับช่องเราจะได้เติบโตยิ่งกดไลค์มากเท่าไหร่นะ ช่องเราก็จะได้ เติบโตมากขึ้นนะฮะจะได้มีสปอนเซอร์อะไรกับเขาบ้างนะครับผมโอเคนะฮะคอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ